บริษัท People Media จำกัด สร้างสรรค์สื่อคุณภาพเพื่อคนทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการชี้ช่องรวยรายวันนะครับ รายการที่จะเจาะลึกทุกแง่มุมของธุรกิจและชี้เคล็ดลับสู่ความรวยนะครับ พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ครับเวลา 10 นาฬิกา 30 นาทีถึง 11 นาฬิกากับผมตี้จิตรพนุภูมิฉัตรมงคลครับ
และนิวนาสุภานีคชพันธ์สมโพธค่ะ เป็นประจำทุกวันพฤหัสถือว่าเป็นวันพิเศษค่ะ
ใช่ครับ
ที่เราจะได้ไปรับรู้รู้จักเรื่องราวของธุรกิจประเภทต่างๆ ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนหรือ BOI ค่ะ
ใช่ครับ และในวันนี้นะครับเราก็มีพิธีกรนะครับภาคสนามที่จะลงไปล้วงลึกเจาะลึกนะครับว่าธุรกิจต่างๆ เหล่านั้นนะครับมีที่มาที่ไปอย่างไรการดำเนินการอย่างไรนะครับ แล้วก็มีข้อคิดดีๆนะฮะในการทำธุรกิจอย่างไรครับ
สำหรับวันนี้คุณอาร์ตพิธีกรภาคสนามของเรารอที่จะนำเสนอเรื่องราวเหล่านั้นกันแล้ว
ครับ
ติดตามพร้อมกันค่ะ
แล้ววันนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมนะครับมาสัมผัสกับธุรกิจที่ประสบความสำเร็จครับนั่นก็คือธุรกิจเกมออนไลน์ครับและบริษัทนี้เองนะครับก็เพิ่งได้รับรางวัลรองชนะเลิศหมาดๆเลยครับกับการบริหารจัดการกับการพัฒนานะครับเกมออนไลน์นั่นก็คือรางวัลจากทิกต้าด้วยเองนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าจากแรงบันดาลใจในตอนเด็กๆนะครับการบริหารจัดการธุรกิจต่างๆนะครับรวมไปถึงโอกาสอะไรกันบ้างครับที่ส่งผลให้เขานั้นสามารถประสบความสำเร็จได้จนถึงทุกวันนี้ครับในช่วงนี้ไปติดตามชมกันเลยครับ ครับและตอนนี้ครับคุณผู้ชมผมก็อยู่กับคุณสิทธิชัยเทพไพฑูรย์ครับซึ่งเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัททำเกมจำกัดนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับคุณสิทธิชัยครับพูดถึงเรื่องของปัจจุบันนี้เองเนี่ยความนิยมนะครับของเกมออนไลน์เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างครับ
ในประเทศไทยและในทั่วโลกเลยนะครับเกมออนไลน์เป็นแนวทางที่ได้รับความนิยมมากนะครับจริงๆแล้วอุตสาหกรรมเกมเนี่ยมันเจริญเติบโตมากกว่าอุตสาหกรรมเพลงและอุตสาหกรรมหนังรวมกันทั้งโลกมาตั้งนานแล้วนะครับ
ครับ อืม ครับ ครับตรงนี้เองแสดงว่าเราต้องการที่จะตอบโจทย์ความต้องการของผู้บริโภคที่ชอบเล่นเกมออนไลน์กันอยู่ใช่ไหมครับทั่วโลก
ครับผมเกมออนไลน์มันมีจุดอันหนึ่งครับซึ่งมันแก้ปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์ได้อย่าง100%เพราะว่าเกมทั่วไปเนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์เวลาก๊อปกันแต่เกมออนไลน์เนี่ยเราส่งเสริมให้ก๊อปปี้เกมกันเลยครับผม
ครับ อ๋อ เอาไปเลยอยากเล่นอยากทำอะไรก็ก๊อปปี้กันไปได้เลย
ใช่ครับผม ใช่ครับเพราะกระบวนการทั้งหมดเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยการเล่นเกมออนไลน์ต้องมีการเชื่อมโยงมาที่เซิร์ฟเวอร์ของเราซึ่งตรงนี้ไม่สามารถจะก๊อปปี้ไปได้ครับ
อืม ครับผมแล้วจุดนี้เองนะครับการกำเนิดขึ้นมาใช่เป็นจุดที่เรียกได้ว่าเป็นการกำเนิดของบริษัททำเกมขึ้นมาหรือเปล่าครับ
คือสมัยผมเด็กๆเลยครับตั้งแต่สมัยประถมเลยเป็นยุคของเล่นเกมมาริโอคอนทราไม่
ครับ อ๋อสมัยก่อนนะ
รู้ทันหรือเปล่า
ทันทันนะ ทันอยู่ครับ
ครับผมมาริโอคอนทราแล้วก็เกม Final Fantasy Dragon Quest
ครับ ครับ
ยุคนั้นก็คือเราเล่นเกมแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากจะทำอ่ะเราเห็นแล้วเรามีบางอย่างในเกมที่เราไม่ชอบ
คือเล่นปุ๊บสนุกปุ๊บอยากทำเลยแล้วมีจินตนาการ
มีบางอย่างที่เราไม่ชอบเราอยากจะปรับเปลี่ยนมันก็มีจินตนาการที่ปรับเปลี่ยน
โอ้โห อันนั้นคือสมัยเรียนประถม
ประถมครับ
โอ้โห จากจุดเริ่มต้นนะครับที่เราเล่นเกมนะครับตั้งแต่สมัยเรียนประถมแล้วคราวนี้เนี่ยพอด้วยความตั้งใจจริงเนี่ยมันเป็นแรงบันดาลใจแล้วเนี่ยมีการทำอย่างไรครับให้วันนี้เองเกิดขึ้นมาเป็นตัวตนของเราได้
อือฮึ ก็คือโชคดีอย่างหนึ่งครับคือเราอาจจะค้นพบตัวเองตั้งแต่ยังเด็กเราก็มุ่งมั่นมาทางนี้ตลอดผมเรียนสนใจเล่นเกมอยากเล่นเกมอยากเปลี่ยนแปลงมัน
ครับ ครับ
แล้วก็พอเรียนติดที่บดินทร์เดชานะครับผม ก็ขอคุณพ่อซื้อคอมพิวเตอร์ให้
ครับ
ก็เริ่มหัดเขียนโปรแกรมตั้งแต่ตอนนั้นเลย
ก็คือไม่ได้แค่ชอบอย่างเดียวคือต้องตั้งใจเลยว่าต้องทำให้ได้
ใช่ครับมันมีหลักคิดอยู่อันนึงคือทุกๆวันเนี่ยเรามีความฝันเราตื่นมาแต่ละวันเนี่ยเราได้เข้าใกล้ความฝันของเราแต่ละขั้นหรือยัง
ครับ ตอนนี้เองเนี่ยพอทำขึ้นมาเป็นธุรกิจแล้วเนี่ยพูดถึงเรื่องของสินค้าของเราเองเนี่ยมีอะไรบ้างครับ
ตอนนี้สินค้าหลักๆของเรานะครับมีอยู่2ตัวครับผมคือเกมออนไลน์ชื่อว่าอสุรานะครับตอนนี้กำลังเปิด
ครับ
patch ใหม่ช่วงเดือนตุลาคมเลยครับชื่ออสุราวงศายักษ์ปฐมบท
ครับ โอ้โหชื่อ
ครับ
<laughs> แปลว่าจินตนาการสูงส่งมากเลยเอาจุดเด่นเกมตัวนี้เป็นไงบ้างครับ
ครับผม เกมอสุรานะครับเป็นเกม 2D MMORPG เกมแรกของประเทศไทยเลยนะครับที่ทำกันเองภายในประเทศไทยและให้บริการโดยคนไทยเองทั้งหมด
ครับ ครับ ตัวนี้ที่บอกว่าได้รับรางวัล
ได้รับตัวนี้ก็ได้รับรางวัลครับเรามีทั้งหมด2หลายตัวครับได้รับรางวัลทุกตัวเลยครับ
โอ้ มีรางวัลการันตีทุกตัวเลยนะครับแต่ตัวนี้เป็นตัวหมาดๆมาใหม่
ครับผม ตัวที่ใหม่ล่าสุดชื่อเกม 400 ครับ
400
ครับผมเกม 400 เนื้อเรื่องเกี่ยวกับการ ช่วงเวลาเสียกรุงครั้งที่2เจตนาไม่ได้เชิงว่าจะต้องเอาความเป็นไทยมาใส่ในเกมนะครับแต่มันเป็นเรื่องที่เราอยากจะเล่า
ครับ อ๋อ
แล้วมันมีที่มาที่ไปแล้วผมว่าประวัติศาสตร์ชาติไทยเนี่ยตอนนี้กำลังเริ่มมีความสนใจมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
คนเริ่มโหยหาตัวตนของตัวเองว่าจริงๆแล้วเราเป็นใครมาจากไหน
ครับ
ผมเคยอ่านหนังสือการ์ตูนโดเรมอนอ่านประวัติศาสตร์หรืออ่านเล่นเกมการ์ตูนญี่ปุ่นเราสามารถรู้ประวัติศาสตร์ของต่างประเทศ
ของเขาเลย
ผ่านจากการ์ตูนผ่านจากเกมได้
ครับ
ในฐานะคนทำเกมคนหนึ่งทำไมเราไม่สามารถมีสิ่งนี้ในเกมของเราได้ล่ะเราสามารถมีเกมของเราเองแล้วก็เล่าเรื่องของเราเองที่เราอยากจะเล่าเกี่ยวกับตัวของเราเองเนี่ยครับ
ครับแบบนี้เองเนี่ยนอกจากความสนใจแล้วเนี่ยพอมาทำเข้าจริงๆเนี่ยมันยากไหมครับ
ครับผม มหาศาลมโหฬารไป ไม่รู้จะยากไงครับ
<laughs> ครับ
ครับผมประเด็นคืองี้ครับเราคิดว่าเราไม่เก่งสำคัญคือตรงนี้แล้วเราก็ค่อยๆทำสิ่งที่ค่อยเราทำได้ไปทีละเล็กๆน้อยๆเรื่อยๆ
ในเรื่องของแบบลูกน้องเองเนี่ยครับผมเราจะทำไงครับที่จะถ่ายทอดความต้องการของเราจินตนาการของเราเนี่ยให้มันเกิดขึ้นมาเป็นเกมอย่างสินค้าที่บอกมาว่ามีออกมาเนี่ยครับ
ไม่ใช่เรื่องง่ายครับผมบริษัทปีนี้ครับเติบโตค่อนข้างเร็วจากพนักงานเมื่อประมาณ10กว่าคนเมื่อประมาณ 2ปีก่อนตอนนี้ประมาณ40กว่าคนแล้วเพราะฉะนั้นเรื่องคนเรื่องอะไรพวกนี้นี่เป็นสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้กันต่อไปครับ
ครับ ครับ
โอ้โห เป็นไงบ้างครับน้องนิวครับ นี่เป็นเพียงแค่ที่มาที่ไปนะครับของธุรกิจไทยที่รับการส่งเสริมจากสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนหรือ BOI นะครับ
ค่ะ แต่ว่าคุณอาร์ตนะคะยังคงที่จะล้วงลึกถึงรายละเอียดในการทำธุรกิจประเภทนี้กันอยู่ แต่ว่าเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไร
ใช่ครับ
เราพักโฆษณากันสักครู่นะคะ แล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามค่ะ
สนับสนุนโดย ศูนย์โภชนาการและสมุนไพรบำบัดภูตะวรา สนับสนุนโดย ผงปรุงรสไทยเชฟ
กลับมาติดตามกันต่อนะครับในช่วงที่ 2 ของรายการชี้ช่องรวยรายวันนะครับและก็ในช่วงนี้คุณอาร์ตนะครับยังจะคงไปเจาะลึกนะครับถึงวิธีการดำเนินงานของธุรกิจนี้นะครับถือว่าเป็นธุรกิจไทยครับที่ได้รับการส่งเสริมจากสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนหรือ BOI
ท่านผู้ประกอบการท่านใดที่ทำธุรกิจอยู่ไม่ควรพลาดนะคะ ไปติดตามพร้อมกันกับคุณอาร์ตค่ะ
แนวทางของการทำงานจริงๆแล้วนะครับกระบวนการในการผลิตเกมออนไลน์ขึ้นมาเนี่ยจะต้องมีอะไรบ้างครับ
เริ่มต้นครับก็เริ่มต้นจากไอเดียหลักๆคร่าวๆก่อนว่าเราอยากจะทำเกมไปในทิศทางไหนไปในแนวทางไหน
ครับ อืม ครับ
แล้วก็เริ่มต้นที่การพูดคุยกันก็คุยกันพยายามแต่ละคนก็จะมีไอเดียของตัวเองพยายามสื่อสารออกมาพูดคุยกันพยายามจะหลอมรวมเป็นไอเดียให้มันเป็นทิศทางเดียวกัน
ครับ อืม
หลังจากนั้นแล้วเนี่ยพอเราได้คอนเซปต์ไอเดียซึ่งมันอาจจะเกิดจากแค่การพูดคุยกันแค่นั้นแหละนะครับผมก็เริ่มต้นที่จะทำให้มันเห็นภาพเพราะบางทีเราบอกว่าเราอยากได้แบบนั้นแบบนี้เนี่ย
ครับ อาแต่ไม่เห็นภาพ
แต่เราไม่เห็นภาพไอ้แบบนั้นของแต่ละคนมันอาจจะเป็นแบบนี้ของอีกคนหนึ่ง
ครับ
มันไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดคือการทำให้เป็นภาพนะครับผมเพื่อจะได้สื่อสารให้ตรงกันว่าเราต้องการอะไร
<laughs> ครับ อืมก็คือแบบ
อันนี้เป็นตัวอย่างตอนนี้เราออกแบบเกม 400 อยู่นะครับผมอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของ
ครับ
concept design ของเกม 400 เกม 400 เนี่ยเนื้อเรื่องของมันนะครับก็จะมาเกี่ยวกับเรื่องยุคของการเสียกรุงครั้งที่
ครับ
2 เริ่มต้นจากเรื่องของคุณรองปลัดชูที่ได้นำ
ครับ
คนชาวบ้านไป 400 คนไปต้านทัพพม่าที่หาดว่าขาวจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
อื มครับก็เป็นประวัติศาสตร์
จากไอเดียเริ่ม ใช่ครับ
ครับ
จากไอเดียเริ่มต้นตรงนั้นเราก็มาแตกจินตนาการจากประวัติศาสตร์เป็นจุดเริ่มต้นครับ
อืม
แล้วก็เสริมด้วยจินตนาการและไอเดียล้วนๆเลยนะครับตัวอย่างของเกม
ครับ
400 นี่จะแบ่งเป็นอาชีพเป็น4อาชีพก็จะมีนักรบหมอผีหมอยาแล้วก็นักธนู
ครับ
นะครับผม
อืม ครับ
ก็จะมีการออกแบบคอนเซปต์ออกแบบชุด ซึ่งก็พยายามเอาลักษณะของความเป็นไทยและจินตนาการ
ครับ
เติมเข้ามา เพราะว่าถ้าเกิดเป็นลักษณะไทยแท้ๆอย่างเดียวมันอาจจะดูน่าเบื่อไปนิดนึง
อ้อ
สำหรับคอเกม
นะครับก็ต้องมีการแบบเสริมอะไรให้มันดูแบบว่าโดดเด่นขึ้นมาดูน่าสนใจ
ใช่ครับดูให้มันอลังการดูให้มันเหนือจริงขึ้นให้มากสุดที่จะมากได้ครับ
ครับ ครับ ครับอะพอเราได้ออกมาเป็น concept แล้วว่าเฮ้ยเราจะทำเกมเป็นรูปแบบไหนในเกมจะมีอะไรกันบ้างเงี้ยครับผมในการรวมออกมาให้มันเป็นเนื้อเรื่องเดียวกันเนี่ยต้องทำไงต่อครับ
ครับผม เบื้องต้นเราก็ มีทีมดีไซน์ครับเบื้องต้นทีมดีไซน์เกมว่าจะสรุปคอนเซปต์ขึ้นมานะครับเดี๋ยวเราจะเดินไปดูเลยดีไหมครับผม
ครับ นะครับในการทำงานของแต่ละท่าน
ครับผม คอนเซปต์ไอเดียนะครับมันก็มีหลายส่วน
ครับ
ส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของการออกแบบฉากนะครับผมการออกแบบฉากเนี่ยเราจะเริ่มต้นจาก mock up คร่าวๆนะครับผม
ครับ
ว่าแต่ละฉากมีองค์ประกอบอย่างไรบ้างก็จะมีการออกแบบคอนเซปต์ลักษณะนี้ แล้วพอเราออกแบบเรียบร้อยแล้วเนี่ยตกลงกันในทีมว่าน่าจะเป็นแบบลักษณะนี้แล้วเนี่ยเราก็เริ่มจะวาง
ครับ
สิ่งต่างๆ ลงใน โลก3มิติของเรานะครับผม
อืม ก็ออกมาเป็นเหมือนกับว่าเป็นโลกอีกใบหนึ่งนะครับ
ใช่ครับผม ลักษณะดูวิธีการทำงานก็จะคล้ายๆการสร้างหนังสร้างภาพยนตร์นะครับเพียงแต่ว่าเราไม่ได้ไปก่อสร้างฉากจริง
ครับ อา
เราก่อสร้างฉากในโลกเสมือนจริงในคอมพิวเตอร์
ครับ แล้วปัจจัยที่เรียกได้ว่าพอเวลาเราเล่นเกมออนไลน์เนี่ยที่มันทำให้แบบว่าเกมออนไลน์เพิ่มสีสันเพิ่มอรรถรสมากยิ่งขึ้นเนี่ยมันคืออะไรครับ
เกมออนไลน์จุดสำคัญก็คือการได้เล่นเกมกับเพื่อนครับ การที่มีเพื่อนมาเล่นด้วยทำกิจกรรมร่วมกัน
ครับแล้วสิ่งเหล่านี้เองเนี่ยพอเราออกแบบมาเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยในการที่จะนำเข้ามาให้มันเป็นเกมจริงๆเนี่ยตรงนั้นเนี่ยมันจะต้องไปผ่านอะไรบ้างครับ
ครับนอกจากผ่านในส่วนของการออกแบบแล้วเนี่ยที่เหลือนะครับอันนี้ขอจากนี้เกมหนึ่งอันนี้เป็นเกมอสุรานะครับเป็นอีกเกมหนึ่งเป็นเกม2มิติถ้าสังเกตกระบวนการทำจะต่างกัน
ครับ ครับ ครับ
artist ของเราเนี่ยเขาจะต้องวาดรูปทีละจุดทีละจุดเลยสังเกตนะครับ
อืม
เขาเรียกว่า dot pixel
ครับ
ครับผม เพื่อให้ลงรายละเอียดให้มากสุดที่มากได้ ครับ พอหลังจากเรามีภาพ art เรียบร้อยแล้วเนี่ยส่วนหนึ่งที่ทำหน้าที่รวม ตัวผลงานทั้งหมดเข้าด้วยกันนั่นคือที่โปรแกรมเมอร์
ครับ อาก็คือตรงส่วนนี้
นะครับผม ครับผมการทำเกมก็เหมือนเอาชิ้นส่วนของงานศิลปะต่างๆไม่ว่าจะเป็นภาพเสียง
ครับ ครับ
เสียงเพลงนะครับผมเอามาร้อยเรียงเข้าด้วยกันหน้าที่การร้อยเรียงเนี่ยเป็นหน้าที่ของเราโปรแกรมเมอร์ครับที่จะต้องร้อยเรียงกำหนดบทพูดตัวละครเนี่ยจะให้พูดตอนไหนใครพูดเวลาไหนเนี่ยเขาต้องกำหนดออกมา
อา ครับ อืม
คนที่เป็นหน้าที่ร้อยเรียงก็คือเราโปรแกรมเมอร์เราเนี่ยครับผม
ครับนะก็จะเป็นคนที่เหมือนกับว่าเป็นคนที่รวมทุกสิ่งทุกอย่างให้เกิดขึ้นมาเป็นเกมออนไลน์
ใช่ครับผม
นะครับตรงส่วนนี้เองความผิดพลาดล่ะครับเกี่ยวกับเรื่องของเพราะว่าเป็นโปรแกรมเมอร์เราจะต้องระวังเรื่องอะไรที่สุดครับ
คือการเขียนโปรแกรมความผิดพลาดเป็นเรื่องปกติครับจุดสำคัญคือการที่จะ recovery หรือการแก้ไขความผิดพลาดให้กลับสู่สถานะปกติได้อย่างรวดเร็วที่สุดอันนั้นคือจุดสำคัญในการทำงานเกมออนไลน์
อืม ครับ รวดเร็วที่สุดอา คุณสิทธิชัยนะครับได้พาเราไปดูนะครับการทำงานต่างๆนะครับของกระบวนการผลิตเกมออนไลน์เองก็ตามนะครับปัจจัยสำคัญเลยครับหลักการเลยในการทำเกมออนไลน์เนี่ยคืออะไรครับที่จะต้องทำให้เกมมามันดูดีอะครับ
หลักๆก็คือว่ามีจินตนาการและเรื่องราวที่จะถ่ายทอดที่ชัดเจนนะครับจริงๆปัญหาของในทีมก็เรื่องไอเดียและจินตนาการเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญที่สุด
ครับ
และที่สำคัญมากกว่านั้นครับคือการสื่อสารครับเพราะว่าไอเดียและจินตนาการเนี่ยมันอยู่ในหัวของคน
โอ้บางทีถ่ายทอดด้วยภาษา
ใช่ถ้ายังไงถึงจะถ่ายทอดให้เข้าใจไอเดียของอีกคนหนึ่งเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยากมากครับ
เออแล้วเราต้องทำไงครับให้เราเห็นว่าเฮ้ยคุณมีความคิดมีจินตนาการแบบนี้
คุยกันเยอะๆครับ
อืมต้องคุยกันเยอะ
การคุยเป็นวิธีเดียวเลยครับที่การสื่อสารครับที่จะพยายามให้แต่ละฝ่ายเนี่ยเข้าใจไอเดียและจินตนาการที่อยู่ในหัวของอีกคนหนึ่ง
ๆครับ อุปสรรคปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับกับการทำเกมออนไลน์เนี่ยมีอะไรบ้างครับ
หลักๆก็คือว่าความเชื่อครับความเชื่อของอุตสาหของสังคมไทยความเชื่อของภาครัฐในบางส่วนเกี่ยวกับ
ครับ
เกมนะครับผม
ครับ
ถ้าสมมติเขามีความเชื่อว่าเกมเนี่ยมันสามารถจะสร้างสรรค์ประเทศชาติและสร้างสรรค์โลกได้เนี่ยครับผมเชื่อว่าการสนับสนุนทั้งจากภาครัฐและงานสนับสนุนจากประชาสังคมเนี่ยจะเยอะขึ้นอีกมากมายเลยครับ
ครับ อืม
อีกจุดหนึ่งก็คือคู่แข่งจากต่างประเทศครับผม
ครับ
ต้องยอมรับความจริงว่าอุตสาหกรรมเกมออนไลน์มันเกิดจากต่างประเทศและประเทศไทยก็เป็นประเทศหนึ่งที่ไม่ได้ปิดกั้น การเข้ามาของสื่อลักษณะนี้เลยแตกต่างจากต่างประเทศนะครับเขาจะมี
อืม ครับ
barrier บางอย่างเพื่อจะช่วยผู้ประกอบการภายในประเทศ
อืม
ซึ่งมันมีข้อดีข้อเสียครับทำให้เราแข่งกับผู้ประกอบการต่างประเทศอยู่ตลอดเวลาทั้งที่อยู่ในเมืองไทย
ครับ อา
ก็เป็นความท้าทายและความสนุก
มีความตื่นตัวอยู่ตลอดเวลา
ครับผม
ครับแล้วกลยุทธ์ล่ะครับในการที่เราจะมานำมาใช้ในการขจัดปัญหาต่างๆเหล่านี้ครับ
ศึกษาให้เยอะครับผมเชื่อว่าข้อดีอันหนึ่งของอุตสาหกรรมเกมออนไลน์คือมันคือพฤติกรรมการเล่นของคนไทยซึ่งแตกต่างจากพฤติกรรมการเล่นของประเทศเพื่อนบ้าน
ครับ
เราอยู่เมืองไทยเองเนี่ยเราจุดเด่นที่เราสามารถทำได้ดีอันหนึ่งก็คือเรารู้พฤติกรรมการเล่นของคนไทยเราสามารถออกแบบเกมและสร้างสรรค์ระบบที่สอดคล้องกับวิธีการเล่นของคนไทยได้ดีกว่าต่างประเทศครับ
การส่งเสริมในด้านการลงทุนเนี่ยจากทาง
ครับ
BOI นะครับโอกาสนี้เนี่ยเรามองเห็นถึงอะไรครับถึงได้เข้าไปขอรับการส่งเสริม
กำไรครับกำไรอันมหาศาลที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเรามองงี้ครับ
ครับ
BOI หลักๆเนี่ยสำหรับธุรกิจซอฟต์แวร์เนี่ยสิ่งที่จะเป็นประโยชน์จะมีอยู่2อย่างหลักๆนะครับผมก็คือการนำเข้าผู้เชี่ยวชาญจากต่างประเทศคือปกติเนี่ยการจ้างผู้เชี่ยวชาญจากต่างประเทศบริษัทไทยเนี่ยมันจะมีเงื่อนไขข้อจำกัดอยู่
ครับ อืม ครับ ครับ
แต่ถ้าเกิดเป็นบริษัทภายใต้ BOI เนี่ยเงื่อนไขข้อจำกัดเนี่ยจะถูกผ่อนปลนลงไปอันนี้สำคัญเพราะบางทีเราอาจจะต้องมีความจำเป็นที่จะต้องจ้างผู้เชี่ยวชาญจากต่างประเทศเข้ามาช่วยในการทำงานของเราในอนาคตนะครับ
อืม ครับผม อา อันนี้คือส่วนหนึ่งนะครับเพื่อที่เหมือนกับแบบว่าจะทำให้
ครับ
นำเทคโนโลยีนำความคิดของเขาเนี่ยเข้ามาบวกกับสิ่งที่เรามีอยู่จุดเด่นของเราเองเนี่ยให้มันเกิดเป็นมาตรฐานมากยิ่งขึ้น
ใช่ครับและที่สำคัญเนี่ยอุตสาหกรรมดิจิทัลคอนเทนต์ในเมืองไทยเนี่ยยัง
ครับ
โดยเฉพาะอุตสาหกรรมฝั่งการผลิตเนี่ยยังเล็กๆอยู่ค่อนข้างมากเพราะฉะนั้น
ครับ
สิ่งประโยชน์ของ BOI อันหนึ่งครับคือการยกเว้นภาษีนิติบุคคลเป็นเวลา8ปีซึ่งการยกเว้นนิติภาษีได้บุคคลอันนี้ครับประโยชน์ของมันก็คือว่าเราจะเอากำไรตรงนั้นเนี่ยมาพัฒนางานมาเสริมสร้างมาขยายกิจการให้มันยิ่งใหญ่ขึ้นไปแทนที่ว่าจะเอาเงินตรงนั้นเนี่ยไป
อืม ครับ ครับ
เสียภาษีอย่างเดียว
ครับ
เงินที่เกิดจาก BOI ตรงนี้ครับที่ BOI ช่วยลดให้เนี่ยก็จะมาสามารถจ้างงานให้เกิดขึ้นได้อย่างมากมายในอนาคต
อา ก็คือนะครับวันนี้เราเองก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะเป็นจุดเล็กๆก็ตามนะครับแต่ว่าก็สามารถที่จะทำให้ประเทศไทยนั้นมีชื่ออยู่ในเรื่องของทีมงานที่ผลิตเกมออนไลน์แบบนี้ขึ้นมาได้นะครับคิดว่าอนาคตเองนะครับเรามีความพร้อมในเรื่องของบุคลากรเองเราก็ตามนะครับในเรื่องของโอกาสที่ได้รับการส่งเสริมจากทาง
ครับผม
BOI เองแล้วก็ตามเนี่ยเราจะมีการต่อยอดทางธุรกิจอย่างไรครับให้มันเกิดขึ้นมาในแง่ของว่าเป็นจุดเด่นแล้วก็ช่วยสร้างชื่อให้กับประเทศไทยด้วยครับ
เบื้องต้นผมคิดว่าโอกาสของ AAC ที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตเนี่ยเรามีแนวโน้มที่จะขยายอุตสาหกรรมทั้งการสร้างเกมและการ
ครับ
ขายเกมเนี่ยให้กับเพื่อนๆบ้านรอบประเทศเราเนี่ยแหละครับ
ครับ
ที่วางไว้ตอนนี้ก็มีโครงการและเริ่มดำเนินการเกมอสุราเนี่ยถ้าดูสังเกตดูผู้เล่นที่ประเทศลาวนี่เล่นค่อนข้างเยอะพอสมควรครับ
ครับ
ครับผมเลยคิดว่าอาจมีโอกาสขยายกิจการไปประเทศรอบข้างเนี่ย
คือหยุดคิดไม่ได้เลย
ไม่ได้ครับต้องคิดอยู่เรื่อยๆครับเกมออนไลน์นี่หรือเกมนะครับมันเหมือนกับซีรีส์หนังครับมันมีการพัฒนาอยู่ตลอดครับถ้าหยุดคิดหยุดพัฒนาก็คือจบครับ game over ครับ
ครับ ทั้งหมดทั้งมวลแล้วนะครับนอกจากแรงบันดาลใจแล้วเนี่ยปณิธานในการทำงานให้ประสบความสำเร็จมาได้แบบนี้คืออะไรครับ
ชีวิตของผมก็คือเกมครับทุกๆวันก็พยายามทำแต้มให้มากกว่าเมื่อวานแค่นั้นครับ
แค่นี้เองง่ายๆนะครับก็ประสบความสำเร็จได้แบบนี้ด้วยฝากไว้สักนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องของการทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จด้วยครับ
ครับ อย่าคิดว่าตัวเองเก่งครับค่อยๆคิดค่อยๆทำไปเรื่อยๆทีเล็กทีละน้อยเก็บความฝันทีละขั้นทีละก้าวเหมือนเกมที่ต้องเป็นเลเวลทีละขั้นทีละขั้นขึ้นไปอย่าก้าวกระโดดครับแล้วผมคิดว่าทุกคนจะประสบความสำเร็จได้ไม่ยากครับ
ครับวันนี้ต้องขอขอบคุณมากเลยครับที่ได้เปิดโอกาสนะครับให้เข้ามาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของแง่มุมต่างๆนะครับทั้งจินตนาการนะครับในการผลิตเกมออนไลน์แล้วก็รวมไปถึงเรื่องของการบริหารจัดการแล้วก็การถ่ายทอดโอกาสนะครับที่ได้รับการส่งเสริมจากทาง BOI ขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ
เรื่องราวของธุรกิจประเภทนี้ยังไม่หมดลงเพียงเท่านี้นะคะ เพราะว่าช่วงหน้าเราจะกลับมาติดตามดูกันค่ะว่า BOI นั้นมีส่วนสนับสนุนส่งเสริมธุรกิจประเภทนี้อย่างไร
ครับ
ช่วงนี้พักสักครู่แล้วช่วงหน้ากลับมาชมค่ะ
ในช่วงต่อไปนี่พลาดไม่ได้ทีเดียวนะครับ
เราจะไปดูกันว่าสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนหรือ BOI มีส่วนสนับสนุนส่งเสริมผู้ประกอบการรายนี้ให้ประสบความสำเร็จอย่างไร ตอนนี้คุณอาร์ตก็รอที่จะนำเสนอเรื่องราวเหล่านี้แล้วค่ะ ไปติดตามกันเลยค่ะ
หลังจากที่ผมได้พาคุณผู้ชมนะครับไปพูดคุยกับผู้บริหารของบริษัททำเกมแล้วก็ได้พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของการบริหารจัดการในระบบของธุรกิจนะครับและยังได้พูดถึงเรื่องของโอกาสที่ได้รับการส่งเสริมจากทาง BOI นะครับซึ่งในช่วงนี้เองครับผมก็อยู่กับคุณวราพรเฉยสะอาดครับซึ่งท่านเป็นผู้อำนวยการศูนย์บริการลงทุนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับท่านผู้อำนวยการครับอยากให้ท่านบอกสักนิดนึงครับว่าในบทบาทหน้าที่ของศูนย์บริการลงทุนเนี่ยครับคืออะไรครับ
ค่ะ อ๋อจริงๆแล้วศูนย์บริการลงทุนนี้เราให้ข้อมูล
ครับ
ให้คำปรึกษากับนักลงทุนนะคะจริงๆงานเราเนี่ยเป็นเรื่องของการให้บริการกับกลุ่มนักลงทุน
ครับ ครับ
แล้วงานในหน้าที่เนี่ยก็มีในเรื่องประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการทำเอกสารเผยแพร่
ครับ
ในเรื่องของการดูแลช่างฝีมือผู้ชำนาญการชาวต่างประเทศ
ครับ
ที่เมื่อเวลาได้รับการส่งเสริมแล้วเนี่ยนะคะเขาจะเข้ามาเพื่อที่จะมาช่วยงานกับบริษัทที่ได้รับการส่งเสริมแล้ว
ครับ
อันนี้คือหน้าที่ของศูนย์บริการจะดูแลพวกนี้ด้วย
การที่ทาง BOI นะครับได้เข้าไปส่งเสริมการลงทุนให้กับบริษัททำเกมนะครับตรงนี้เองไม่ทราบว่าเรามีการทำงานอย่างไรบ้างครับ
ค่ะ อืม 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 เราเปิดประเภทกิจการนะคะในเรื่องของซอฟต์แวร์นะคะซึ่งมันจะอยู่ในประเภทกิจการของอิเล็กทรอนิกส์การเรียกว่าไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์นะคะซึ่งอันนี้เนี่ยมันก็เป็นกิจการในหลายๆประเภทที่เราให้การส่งเสริมแต่ว่าซอฟต์แวร์เนี่ยมันเป็นจะเรียกว่าอะไรคะเราอยากให้มันเกิดในประเทศเยอะๆเพราะฉะนั้นสิทธิประโยชน์ที่เราให้กับในเรื่องของซอฟต์แวร์เนี่ยเราค่อนข้างให้เยอะที่เห็นชัดเจนกันในเรื่องของการยกเว้น
ครับ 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 ครับ
ภาษีเงินได้นิติบุคคลพวกนี้นะคะซึ่งเขาก็จะได้ตรงส่วนนี้ค่อนข้างมากถ้าได้ส่งเสริม
ครับ ครับแบบ ในส่วนนี้เองคิดว่าบทบาทหน้าที่ของทาง BOI เองครับที่ช่วยทำให้ทางผู้ประกอบการนะครับอย่างบริษัททำเกมเองเนี่ยประสบความสำเร็จในเรื่องของการบริหารจัดการส่วนหนึ่งได้เนี่ยคืออะไรครับ
อืม ค่ะ อืม อืม ก็ส่วนหนึ่งก็คือว่าเขาได้พัฒนาในส่วนความคิดในเรื่องของตรงนี้ด้วยเพราะอย่าลืมว่าตอนนี้เนี่ยในเรื่องของโลกดิจิทัลเนี่ยนะคะก็ทุกคนก็ให้ความสนใจ
ครับ ครับ
แล้วก็จริงๆแล้วคนไทยเราเก่งนะคะในเรื่องนี้นะคะเราให้การส่งเสริมตรงนี้เนี่ยก็เป็นเหมือนเป็นการพัฒนาเขาด้วย
ครับ
ให้เขาแบบอย่างเกมอะไรที่น้องๆเล่นกันเยอะแยะไปหมดเลยอ่ะใช่ไหมคะค่ะ
ครับ ใครที่สนใจจริงๆเนี่ยในการเตรียมความพร้อมก่อนที่จะเข้ามาขอรับการส่งเสริมเนี่ยครับจะต้องทำอะไรบ้างครับ
อืม อืม ค่ะ ในส่วนนี้เรามาถามตอบกันก่อนได้เลย
ครับ
มีอะไรที่อยากจะปรึกษานะคะก็เชิญอาจจะเป็นโทรศัพท์มาก็ได้
ครับ
นะคะหรือมาพบเองนะคะเตรียมตรงนั้นว่าเราต้องเตรียมอะไรบ้างแล้วจริงๆแล้วอยากจะเรียนว่าในเรื่องของซอฟต์แวร์เนี่ยค่อนข้างจะอนุมัติเร็ว นะคะ
หากใครสนใจจริงๆนะครับจะเข้ามาติดต่อกับศูนย์บริการลงทุนแห่งนี้ครับ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีช่องทางไหนบ้างครับ
ก็ได้หมดเลยเนี่ยค่ะก็สามารถเข้ามาเดินเข้ามาก็ได้
ครับ ครับ
นัดหมาย
ครับ
นะคะทางเว็บไซต์ก็ได้นะคะนัดพบนะคะเพราะบางทีเนี่ย
ครับ
มีอีกอันนึงก็คือว่าเรามีศูนย์ประสานการบริการด้านการลงทุน OSOS ซึ่งอยู่ที่ตึกจามจุรี
ครับ
ซึ่งอันนั้นนี่ก็คือมันเหมือนเป็นการเริ่มต้นในการทำธุรกิจ
ครับ
ซึ่งมันจะมีหน่วยงานหลายหน่วยงานที่เข้ามารวมกันอยู่ในนั้นและสามารถที่จะให้ข้อมูลกับนักลงทุนได้ ในหลายข้อมูลบางคนเนี่ยจบได้ภายในแบบครึ่งวัน
ครับ อืม
สามารถที่จะรู้ว่าอาจจะทำยังไง
ครับ
จดทะเบียนธุรกิจยังไงขอ BOI ยังไงค่ะตรงนั้นจบได้เลย
ครับก็เรียกได้ว่าเป็นโอกาสนะครับที่จะได้รับการส่งเสริมจากทาง
ค่ะ อืม <clears throat>
BOI นะครับวันนี้ต้องข่อขอบคุณผอ.เป็นอย่างสูงนะครับที่ได้มาบอกเล่าเรื่องราวต่างๆนะครับในการให้บริการตรงจุดนี้นะครับขอบคุณมากครับ
ใช ค่ะค่ะ ค่ะอืม ค่ะ ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ครับและนี่ก็คือความสำเร็จนะครับที่เกิดขึ้นจากการได้รับโอกาสในการส่งเสริมการลงทุนจากทาง BOI นะครับของบริษัททำเกมจำกัดครับพี่อาร์ตี้และน้องนิวครับ
คุณผู้ชมครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับที่เป็นธุรกิจที่ได้รับการส่งเสริมจาก BOI นะครับคุณผู้ชมที่เป็นผู้ประกอบการก็สามารถขอรับคำปรึกษาหรือว่าการส่งเสริมดีๆ อย่างนี้ได้จาก BOI ครับวันนี้รายการของเรานะครับต้องขอขอบคุณสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนหรือ BOI นะครับ
ค่ะขอบคุณสำนักพิมพ์ People Media Books
ผงปรุงรสไทยเชฟครับ
ศูนย์โภชนาการและสมุนไพรบำบัดภูตวรา
ชาอันดับหนึ่งชาตรามือครับ
กาแฟสดชาวดอยเข้มไม่เกรงใจใคร
สถาบันสอนอาชีพชี้ช่องรวย
นิตยสาร SME ชี้ช่องรวย
และนิตยสารนะครับ สุขกายสบายใจครับ
ขาดไม่ได้เลยขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามกันมาโดยตลอดด้วยนะคะ
ครับ
วันพรุ่งนี้ 10 โมงครึ่งเรายังคงมีนัดกันเช่นเคยกับโอกาสทางธุรกิจดีๆที่หลากหลายแล้วก็ตรงประเด็นที่สุดค่ะ
ใช่ครับ
วันนี้เราทั้งคู่พร้อมทีมงานลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ